สะบัดข่าว
นี่ขอถ่ายวิดีโอไว้สักเดี๋ยวเถอะเนี่ยเผลอแป๊บเดียวปีนบันไดขึ้นไปบนศาลแล้วเนี่ย โอ้โห สนจริงๆเลยเนี่ย
เด็กซนเด็กฉลาดนี่แหละ
นี่
ฮะ
คือเด็กที่จะมีความประสบความสำเร็จในอนาคต
ขอถ่ายวิดีโอไว้สักเดี๋ยวเถอะเนี่ยเผลอแป๊บเดียวปีนบันไดขึ้นไปบนศาล
จริง
คุณบอกว่าน้องอยากเป็น
แล้วเนี่ย โอ้โห
อยากเป็นผู้พิพากษาไง
อ่า
ก็ขึ้นศาลนี่ไง
โอ้โห
ถูกตรงถูกไหมล่ะ
ขึ้นแบบนี้เลยเหรอ
ขึ้นไปอยู่บนศาลนี่แหละค่ะศาลพระภูมิศาลตายายนี่แหละค่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ผู้พิพากษาเขาต้องขึ้นศาลแขวงศาล
นะ อ๋อเหรอ
เออ
รัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลพระพรหมเจ้าที
เอาเหรอ เอาตายแล้วคนละอย่างกันเลยเนี่ยอ้าวไปรู้จักน้องคนนี้ละกัน
่
ฮะ
น้องโมย่านะคะเป็นหลานสาวของผู้ที่ใช้งาน TikTok ที่ชื่อว่าสุพันธ์ 04PP นี่แหละ
นี่ ขอถ่ายวิดีโอไว้สักเดี๋ยวเถอะเนี่ยเผลอแป๊บเดียวปีนบันไดขึ้นไปบนศาลแล้ว
ฮะ
ค่ะ
เนี่ย
โอ้ยคุณลุงแอบบ่นหลานโมย่าเป็นเด็กหญิงแสนซน
โอ้โห สน
อืม
เผลอไม่ได้ทีเดียวชอบปีนบันไดมาขึ้นศาล
นี่ ขอถ่าย
ครับ
ค่ะ
วิดีโอไว้สักเดี๋ยวเถอะเนี่ย
สงสัยโมย่าคงคิดว่าเป็นบ้านตุ๊กตาทรงไทยหรือเปล่า
เผลอแป๊บเดียวปีนบันไดขึ้นไปบนศาลแล้วเนี่ย
อ๋อน่าจะใช่น่าจะใช่
เนาะเด็กๆชอบปีนป่ายบ้านตุ๊กตาบ้าน
โอ้โห
นู่นนี่นั่นอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมว่าคลิปนี้คนดู
สนจริงๆเลยเนี่ย
2.8 ล้านวิว
โอ้
ชาวเน็ตคอมเมนต์กันใหญ่โอ้ยสนุกสนานนะขำเด็กบ้างเอ่ยอะไรบ้างเอ่ยก็ว่ากันไปใครอยากไปคอมเมนต์ต่อก็ตามไปดูกันได้
ขอถ่ายวิดีโอไว้สักเดี๋ยวเถอะเนี่ย เผลอแป๊บเดียวปีนบันได ขอถ่ายวิดีโอไว้สักเดี๋ยวเถอะเนี่ย เผลอแป๊บเดียว
ใน
ครับ
ปีนบันไดขึ้นไปบนศาลแล้วเนี่ย
TikTok คุณลุงสุพันธ์
อืม
โอ้โห
04PP ค่ะ
ฮะ
คอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้บอกว่านี่ไงเจ้าที่ตัวเป็นๆไม่ต้อง
สนจริงๆเลยเนี่ยพอแล้ว